สวัสดีครับบิ๊กนะครับนะครับวันนี้บิ๊กก็จะมาถอนเงินจากแอปพลิเคชัน ดรอปริช ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
ทั้งหมด เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาทนะครับ ก็จะมีหักค่าภาษีค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยนะครับ เงินที่บิ๊กจะได้เนี่ยแปดหมื่นกว่าบาทเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็บริษัทได้ทำการโอนเงินมาในบัญชีบิ๊กเรียบร้อยนะครับ แปดหมื่นกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวบิ๊กจะไปกดเงินให้เพื่อนๆดูกันที่ธนาคารนะครับว่ามันได้เงินจริงไหมนะครับ
นะครับตอนนี้ก็อยู่ธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวบิ๊กจะมาถอนตังค์ให้เพื่อนๆดูกันอย่างที่บอกนะครับไปกัน ฝั่งนี้บิ๊กก็กดบัตรคิวรอนะครับหลังจากถึงคิวบิ๊กแล้วบิ๊กก็ได้มาเขียนเช็คเบิกจำนวนเงิน แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม แล้วบิ๊กก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วครับ แล้วบิ๊กก็ไปถอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับรายได้ที่บิ๊กทำธุรกิจ ดรอปริช นะครับบิ๊กเพิ่งแจ้งถอนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาวันอังคารเงินเข้าแล้วนะครับก็เป็นธุรกิจที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวไม่ต้องไปส่งสินค้าเองไม่ต้องแพ็คสินค้าเองแถมไม่เสี่ยงจมทุนด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากมีรายได้นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย